นะคะข้อนี้เขาบอกว่า เขาถามว่าผลรวมสมาชิกทั้งหมดของ S มีค่าเท่าใดนะคะก็คือจากโจทย์ที่เขาให้มาเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะน้องปริมจะ แทนค่าก้อนนี้นะคะให้เป็น A แล้วก็น้องปริมจะแทนค่าก้อนนี้นะคะให้เป็น B เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอีกก้อนหนึ่งนะคะ A บวก B ก็จะเท่ากับ A บวก B นั่นเองค่ะ เมื่อเราแทนค่าได้แล้วนะคะน้องปริมก็จะมาเขียนข้างล่างเลยนะคะก็จะได้เป็นตรงนี้เราแทนค่าเป็น A ยกกำลัง3แล้วก็บวกกับ B ยกกำลัง3จะได้เท่ากับ A บวก B ทั้งหมดนะคะ ยกกำลัง3หลังจากนั้นนะคะ น้องปริมจะมากระจายพหุนามเลยนะคะ เมื่อเรากระจายพหุนามเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็น a ยกกำลัง3บวก 3a ยกกำลัง 2b บวก 3ab ยกกำลัง2แล้วก็บวกกับ b ยกกำลัง3นะคะ หลังจากนั้นนะคะ a ยกกำลัง3ข้างนี้เมื่อน้องปริมย้ายไปลบข้างนี้นะคะ มันก็จะ หักล้างกันเป็น0นะคะ หลังจากนั้นน้องปริมจะเอา b ยกกำลัง3ย้ายไปลบข้างนี้นะคะ มันก็จะหักล้างเป็น0เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น น้องปริมก็จะ เหลือข้างนี้นะคะก็จะเหลือ0นะคะ ข้างนี้ก็จะเหลือก้อนตรงนี้เลยนะคะ ก็คือ 3a ยกกำลัง 2b บวกกับ 3a b ยกกำลัง2นะคะ เพราะฉะนั้นน้องปริมจะดึงตัวร่วมออกมานะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าเลข3ตัวนี้นะคะมันจะมีค่าเท่ากันน้องปริมก็จะดึงตัวร่วมออกมาไว้ข้างหน้าเลยนะคะแล้วก็ดึง3ออกมาเลยนะคะ หลังจากนั้น ตรงนี้มี a อยู่2ตัว มี a อยู่2ตัวกับ a 1ตัว เวลาเราดึงตัวร่วมออกมาเราต้องดึงเลขชี้กำลังที่มันมีค่าต่ำกว่าอีกตัวหนึ่งเสมอนะคะ เราจะเห็นว่าเลขชี้กำลังที่มีค่าต่ำกว่าก็คือ a ยกกำลัง1นั่นเอง แล้วก็ b ตรงนี้ก็คือ b ยกกำลัง1นะคะเราต้องดึง เลขชี้กำลังที่มีค่าต่ำกว่าอีกตัวหนึ่งเสมอนะคะก็คือ b ข้างใน ข้างในเราก็ยังเหลือ มี a 2ตัวเราดึงออกไป1ตัวก็ยังเหลือ a แล้วก็บวกกับมี b 2ตัวตรงนี้นะคะ ดึงออกไปตัวเดียวแล้วก็จะเหลือ b ตัวเดียวนะคะ เมื่อเราเขียนแบบนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะย้าย3ไปหารนะคะเราก็จะได้เป็น0ก็จะเท่ากับ ab ข้างในก็คือ a บวก b นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะเห็นว่า ทุกตัวนะคะเมื่อเรานำตัวไหนก็ได้ไปหาร0หรือว่าไปคูณ0นะคะมันจะได้0อยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นน้องปริมก็จะแทนค่าทุกตัวให้เป็น0หมดเลยนะคะ เราก็จะได้เป็น a จะเท่ากับ0ช่องนี้ก็คือ b จะเท่ากับ0นะคะ แล้วก็ a บวก b จะเท่ากับ0เพราะฉะนั้นน้องปริมจะแทนค่าจากที่โจทย์เขาให้มาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น2ยกกำลัง x ลบ4จะเท่ากับ0นะคะ เราจะเห็นว่าจำนวนที่ลบกับ4จะได้0ก็คือ4นั่นเองนะคะซึ่งเราก็จะได้ว่า2ยกกำลัง2จะเท่ากับ4นะคะ ก็จะได้เป็น2ยกกำลัง2ลบ4จะเท่ากับ0นะคะ แล้วก็เราก็จะได้เป็น x จะเท่ากับ2นั่นเองค่ะแล้วก็แทนค่าไปตามตัวนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสมการต่อไปเลยนะคะก็คือ b จะเท่ากับ0นะคะแล้วก็มาแทนได้ว่า4ยกกำลัง x ลบกับ2นะคะจะเท่ากับ0ซึ่ง4ยกกำลัง x ตรงนี้นะคะ น้องปริมก็จะแปลงให้เป็น2ยกกำลัง 2x นะคะ ลบกับ2จะเท่ากับ0ตรงนี้นะคะก็คือ2ยกกำลัง1น้องปริมก็จะย้าย2ยกกำลัง1ข้างนี้นะคะ ไปบวกข้างนี้นะคะเราก็จะได้เป็น2ยกกำลัง 2x จะเท่ากับ2นั่นเองนะคะซึ่งเราจะเห็นว่า ถ้าฐานเหมือนกัน เราสามารถตัดฐานทิ้งไปได้เลยแล้วเราก็มาดูเลขชี้กำลังนะคะ เราก็จะได้เป็น 2x จะเท่ากับ1เพราะฉะนั้น x เดียวก็จะได้เป็น1ส่วน2นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะน้องปริมก็มาดูสมการต่อไปเลยนะคะก็คือ a บวก b จะเท่ากับ0เราก็แทนค่าได้เป็น4ยกกำลัง x บวก2ยกกำลัง x ลบ6จะเท่ากับ0นะคะ แล้วก็ เมื่อเราได้แล้วนะคะ น้องปริมจะย้าย 6 ข้างนี้นะคะ ไปบวก น้องปริมก็จะได้เป็น 4 ยกกำลัง x บวก 2 ยกกำลัง x จะเท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ เราจะเห็นว่า x ตัวนี้จะต้องมีค่าเท่ากันนะคะ แล้วก็ 4 บวก 2 จะได้ 6 พอดีนะคะ แสดงว่า x ก็ต้องมีค่าเป็น 1 ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ลองมาตรวจคำตอบนะคะว่า 4 ยกกำลัง 1 จะได้ 4 2 ยกกำลัง 1 ก็จะได้ 2 นะคะ 4 บวกซึ่ง 4 บวก 2 จะเท่ากับ 6 นั่นเองนะคะ แล้วเขาถามผลรวมสมาชิกทั้งหมดของ s มีค่าเท่าใด ก็คือผลรวม x ทั้งหมดที่เราหามานะคะ ก็คือให้เรานำ2บวก1ส่วน2แล้วก็บวก 1 นะคะ เมื่อเราบวกกันได้แล้วนะคะ2บวก1จะได้ 3 นะคะ แล้วก็เราก็จะมีเศษเหลืออยู่ก็คือ 3 เศษ1ส่วน2หรือว่าเราจะตอบว่า7ส่วน2ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ